ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xadv นะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาติดตั้งสปริงโช้คหน้านะครับ แก้ปัญหาโช้คกระแทกนะครับ พูดไปในหลายๆคลิปนะครับ การแก้ปัญหาที่ ที่แท้จริงคือการแก้ที่ต้นทางต้นเหตุนะครับหาสาเหตุให้เจอแล้วก็แก้ที่ปัญหานั้นนะฮะ สปริงเดิมมันแบกรับน้ำหนัก ไม่ไม่พอนะฮะ รับแรงกระแทกได้ไม่ดีทำให้ เวลาเราเจอสิ่งกีดขวางฮะทำให้มันมันยุบตัวเยอะทำให้โช้คมันกระแทกดังปักนะครับ อันนี้เราก็ทำการอัปเกรดสปริง Yss นะครับ ก็จะใช้งานได้ดีนะครับ สปริง Yss ที่นี่มีของตลอดนะครับ ผมสต็อกไว้นะครับ เป็น ครั้งหนึ่งนี่เป็นสิบชุดนะฮะ เพื่อนๆก็นัดใหม่แล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับ ดูจากผลงานที่ผ่านมาแล้วเนี่ยผมก็เป็นร้านแรกๆนะครับ ที่ ทำการอัปเกรดนะครับ เราจะเราจะไม่พาลูกค้าไปหลงทางออกทะเลนะฮะหลายๆร้านนี่แบบว่า คิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆไป modify วาล์วไปอะไรนะซึ่งเป็นการแก้ที่ ไม่หายนะครับ ใครที่ใส่วาล์วใส่อะไรลองกระแทกดูครับ ขึ้นเนินดูลองกระแทกดู ผมเชื่อว่าคุณก็ยังปักอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็แวะมานะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้านะครับของ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้ก็มีความ มีความยุ่งยากในการทำนิดหนึ่งคุณต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่ จะ <coughs> รัดสปริงไว้นะแล้วเอาปลอก preload tube ตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าคุณไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะบด preload เอ่อ preload tube ตัวนี้มันมันจะดีดแรงมันจะแตกนะครับ แทนที่คุณจะเสียแค่ค่า อัปเกรดสปริงคุณจะต้อง มาเสียเงินกับตัวนี้ด้วย ดีไม่ดีจะหนีบนิ้วหนีบอะไรนะครับ เจ็บนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าไม่มีเครื่องมือ ไม่ต้องขยันนะครับ ไม่ต้องขยันเข้าร้านเลยครับ ร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ร้านที่ทำช่วงล่างโดยเฉพาะนะครับ โช้คคุณจะไม่มีริ้วรอยนะครับ ออกมาเนี่ยก็คือใช้งานได้ จ่ายครั้งเดียวก็จบนะครับ ไม่ต้องมา ลำบากนะครับ บางครั้งชีวิตเนี่ยก็ใช้เงินซื้อความสะดวกสบายได้ <coughs> อันนี้ก็เป็นสปริงของ Yss นะครับ ข้อสปริงเนี่ยโตมาเริ่มเทิมเลยนะครับ สามารถที่จะรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ เราจะติดตั้งเข้าไปแทนสปริงเก่า สปริงเก่าเนี่ยเล็กนะครับ เล็กบางนะครับ รับแรงกระแทกได้ไม่ดีนะครับ แล้วก็ setting ด้วยน้ำมันของ Ohlins ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราอัปเกรดสปริงแล้วก็เซ็ตน้ำมันของ Ohlins เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการติดตั้งเข้าไปในแผงคอนะครับ ใส่ balance แผงคอเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการไข torque นะครับตัวนี้เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ เราต้องใช้ ประแจนะขนาดหนึ่งทับสี่นะครับเพราะว่า น็อตเบอร์สิบไม่ได้รับแรงได้เยอะแล้วก็สเปคของ Xadv นะครับก็ไม่ได้ไขเยอะนะครับ ทำการไข torque น็อตคาลิปเปอร์นะครับ คาลิปเปอร์ด้านขวานะครับ ไขแล้วก็ต้องไขซ้ายไขขวานะครับอย่าลืม นะครับ ก็ <coughs> คาลิปเปอร์ก็เรียบร้อยนะจะเห็นได้ว่าผมใช้ประแจ torque นะถึงขนาดสามขนาดเลยนะครับในการประกอบรถ นะครับหนึ่งทับสี่ สามทับแปด หนึ่งทับสองนะครับ เหตุผลที่ต้องแยกขนาดกันเพราะว่าเรื่องของความแรงของน็อตแต่ละจุดไขไม่เท่ากันนะครับ ประแจแต่ละตัวก็มีเล้งนะครับไม่เท่ากัน ว่าน็อตตัวเล็กๆก็ต้องการความละเอียดอ่อนนะฮะเราไขแล้วก็ต้องไขให้ได้มาตรฐานนะครับ เราจะใช้ตัวใหญ่นะครับไขน็อตเพลาล้อ น็อตล็อกเพลานะครับ แต๊ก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 นะครับก็เรียบร้อยนะครับ โช้คตัวนี้ดีนะครับ สามารถที่จะปรับหนืดได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู มันมี หัวน็อตนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับ ปรับตามเข็มนาฬิกานะครับก็จะเพิ่มค่าความหนืดนะครับถ้าเราต้องการขับขี่ความเร็วสูง นะครับก็เพิ่มค่าความหนืดได้ตัวนี้ปรับไว้ หนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่เรา setting น้ำมันของ Ohlins เข้าไปผมปรับแค่หนึ่งรอบนะครับของเดิมเนี่ยปรับให้จมเลยก็ก็ไม่หนืดนะครับนี่คือความดีของน้ำมันของ Ohlins นะครับว่า ของแพงทำไมมันถึงดีนะของดีทำไมมันถึงแพงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting โช้คหน้าอัปเกรดสปริง Yss นะครับ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ แก้ปัญหาให้ถูกทางนะครับตรงจุดนะครับ ทีเดียวจบนะครับใช้งานได้ยาวๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ โดนไหม
ของเก่านี่หนักยวบ
<laughs>